สวัสดีจ้าพี่น้องแม่น้อยก็จะเฮ็ดน้ำพริกนะคะมื้อนี้สิเป็นน้ำพริกแกงไตปลาแห้งนะคะ
แม่ แม่หน่อยเพิ่นไปทางพุ่นแล้ว
ตัวนี้จะเป็น
ป๊าป๊า ป๊าป๊าภูริพงษ์
พริกแกงนะคะ เป็นพริกแกงนำพริกแกงไตปลาที่ได้มาจากใต้นะคะ ได้มาจากพัทลุงนะคะหมู่เอามาให้นะคะ ก็ใส่น้ำมันลงไปผัดให้มันหอมก่อนนะคะ
แม่ปลาไม่เล่นของแม่
อันนี้คือพริกแกงสำเร็จรูปเนาะจ้าแม่น้อยก็บ่ได้ตำไว้ให้เบิ่งนะคะ แต่เราจะผัดพริกแกงก่อนให้มันหอมนะคะ
มา
แต่มื้อนี้จะเฮ็ดเป็น
ค่ะค่ะ
น้ำพริกแกงไตปลาแห้งปลาทูน่านะคะทูน่ากระป๋องนะคะ ก็จะผัดเครื่องให้หอมก่อนนะคะ
ไม่เปิดลูกไม่เอาไว้ขาย หนาวค่ะหนาวค่ะ
เปาอย่าร้องไห้สิลูก อันร้านมันเล่นบ้านพี่น้องธรรมดาละ
นับอยู่ไหนเนอินเต้
ร้านมาเล่นบ้านก็ธรรมดาเนาะเขาก็
อีปุ้ยอินเต้อังเปา เน
เอาแบบครอบครัวบ้านๆ
ฮัลโหลอินเต้
นี่จ้ะ ก็จะผัดไปมันหอมนะคะ
อ่ะ ตัวอะไร
เอาให้หอมที่สุด จากนั้นเราก็จะใส่นี่ค่ะ
หนาวค่ะหนาว
ปลาทูน่านะคะ
เป่าขวดไปใส่
ปลาทูน่ากระป๋องที่เราโขลกไว้นะคะ
เซเว่นกระช่างมากเลยจ้าอังเปาสิเดินแล้วมันสิเล่น
เปาเอ้ย <coughs> กลิ่นมันฉุนนะลูก
มาอังเปาไปนู่นไปไปบ้านไปหลังไปห้องโน้นไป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 
ไปปิดประตูห้องแล้วเราอยู่กับป๊าป๊าก่อนเพราะว่ากลิ่นมันฉุนมากลูก ร้านหน่อยนะมันสิเผ็ดมันกินมันกินแบบพริกเรื่องของเรื่อง
เสียงเขาเปิดเปิดบ่ได้แม่สิเอาไว้ขาย
นี่นะคะเราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดให้มันหอมก่อนนะคะ อ่ารู้สึกว่าน้ำมันมันจะหน่อยแล้วมันจะเติมน้ำมันลงไปอีกนิดนึง
ไหนจมูกไหนตา ไหนตาไหนจมูกบอกแม่ก่อนจมู
นี่
ก
เติมน้ำไปอีกนิดนึงนะคะเพราะว่าถ้ามันแห้งมากน้ำมันมันหน่อยมันก็จะผัดแล้วมันจะพอหอมนะคะ
ตาจมูก ตา อุ้ยลูกเอ้ยดูสิ สวัสดีค่ะ ไหนเอ่ยจ้า
พยายามผัดให้เครื่องกับ
แม่ จ้า แม่
น้ำพริกปลาทูน่าเฮาเนี่ยกับปลาทูน่าที่เฮาตำไว้เนี่ย
จ้า อืม
ให้มันเข้ากันเพียงที่สุดแล้วก็ให้หอมที่สุดนะคะ
นะ อืม
เดี๋ยวเราค่อยปรุงเครื่องนะคะ
นี่ป๊าป๊าเปิดให้
เอ่อพริกแกงนี่จริงๆมันก็ตำเองได้อยู่นะคะแต่ว่า
ขวนแม่
อันนี้ได้มาจากพัทลุงก็เลยเอามาผัดนะคะ อร่อยไหมเค้กอ่ะ
มันมีอยู่นะ
เดี๋ยวต้องห่อให้
ป๊าป๊าเข้ามานี่
พอดีลูกร้านมาเล่นบ้านนะคะ
นี่มาแล้ว ป๊าป๊ามาแล้ว
เอาเอาอังเปาไปก่อนได้ไหมเพราะว่ากลิ่นมันฉุนมากอ่ะ จากนั้นเขาก็จะใส่ไตปลานะคะอันนี้ไตปลาที่ต้มแล้วนะคะไตปลาที่ต้มแล้วก็กรองนะคะกรองเอาแค่น้ำนะคะ
แม่ รักใช่บอยี่แม่
แม่กำลังเฮ็ดคลิปนะคะ กำลังทำคลิปอยู่ค่ะเบื้องหลังนะคะ
เดี๋ยวไข่ผ้าเมืองเมืองหลังจอบลึก
เจาะลึก <laughs> แรงชัดจัดเต็ม
นี่สิคะ
มันก็จะเคี่ยวไปค่ะก่อนจะปรุงนะคะ
นี่จ้าเบื้องหลังของอีแม่คอยสิพาเจาะลึกเลย
มองมีให้เห็นได้นี่เบื้องหลังไม่น้อยถ่ายคลิปนี่ขอบอกนะครั้งแรกนั่นนี่
ว้าหอมค่ะ
นั่นมีโอกาสที่จะขอแล้วกูว่า
บอบอบอขอ
บ่ขอกะสิห่อให้เพราะว่ามันหลายแห้ง
มืออื่นสิมากินอยู่
บ่เอาเมื่อบานน้ำ
สายฝนมาแล้วมาฮะมาเลยมาเลย
บ่รับบ่นอนเนาะบักแม่บักวินนี่
วินวินไม่หลับไม่นอน
เนี่ยค่ะถ้าก็จะพัดไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวมันก็จะแห้งเราจะเริ่มปรุงเครื่องเลยนะคะ
เบิ่งในนี่โลด อีแม่สิปรุงเครื่องแล้วแม่ปรุงอีหยังแม่บอกมา
นี่สูตรของแม่น้อยกับน้ำตาลนิดนึงนะคะตัดรสนะคะไม่ให้หวานนะคะเพราะอาหารใต้ส่วนมากมันจะออกเค็ม แต่จะไม่ใช้เป็นผงชูรสแต่ขอใช้เป็นรสดีแทน
อ่ะแม่
มันมีเวลาทักทายเลยนะคะรสดีลงไปค่ะ จะไม่ใส่อย่างอื่นนอกจากเกลือ
บื้อมาเบิ่งนานๆมาตำจอกันอีกแล้วแจ็คตำมาตำไปไปขวดหนึงเหรอ
นี่นะคะใส่เกลือลงไปค่ะ
เป็นตาแซ่บปะคะ กินน้ำกินน้ำ
สิพัดให้มันแห้งเลยนะคะ
แม่แม่อันวินวินมากินน้ำมา
เผ็ดก็ว่าให้นะคะ ไม่ไม่ค่อยดูแล้วนะไม่น่าจะเผ็ดก็เติมน้ำพริกป่นลงไปนะคะ
ป๊าดโอ้โอ้ยกิน
เพราะว่าอาหารไทยต้องเผ็ดเผ็ดเค็มค่ะ
กินฉุนจริงๆ
น้ำพริกมันจังสิจ้าบไตปลาแห้งนะคะ น้ำพริกไตปลาแห้ง เดี๋ยวก็จะคั่วไปแป๊บนึงให้มันแห้งก่อน
ป๊าดคักกะเลิศ ได้นี่น่ากินน่ากินแม่
นั่นอย่างเงี้ยไปซูนกล่องซะดิ
บอบอเฮ็ดให้เฮ็ดให้เบิ่งดีๆอยู่แม่
บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องขี้ขันไปปรับภาพ
เหมือนอีแม่จมเลย อ่ะเบิ่งหน้า
นี่ค่ะ
กินเบิดไปขวดนึงพากันเว้าไปจังซี่แหละ
อาจารย์สี่หลักค่ะชีวิตบ้านๆจะอย่างมากมายเนาะบางที่มันก็ต้องมีบ้างในการพักผ่อน นี่ค่ะเขาก็จะคั่วไปเรื่อยๆนะคะจนมันแห้งสักนิดนึงนะคะ
เอ่อ เอ่อเขาบอกแบ่งจากถุงหน่อยนะคะยาย
ได้ได้ได้
ได้ค่ะ
มาเอาถึงบ้านนะคะไม่ส่งนะคะไปรษณีย์แพง
ไปรษณีย์แพงอยากกินไตปลาแห้งวินวินอยากกินไตปลาแห้งโอ้ยเดี๋ยวพี่แคททิมเผื่อ
ผัดต้องพัดไปเรื่อยๆค่ะพัดถึงสักน้อยให้มันแห้งๆนะคะ
เอามองไกลๆ
อันนี้น้ำไตปลาแท้ๆเลยค่ะ
สิแม่
น้ำไตปลาแท้ๆเลยจ้ะ ซิมก่อนนะคะ
สิโจกตากันระบาดนี่ว่าซั่นแม่
โอ้ก็ว่าปันไปเนาะ
เป็นจังได แซ่บบ่
โอเคไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วค่ะ
โอเคอีหลีบ่แม่
โอเคจริงๆเดี๋ยวเปลี่ยนช้อนใหม่ให้ชิมอ่ะ คลุกข้าวเจ้าแซ่บแซ่บ
ขอบคุณค่ะนี่ค่ะกะสิซิมเนาะ
รสชาติได้เลย
เออพอดีเลย
อืมพอดีหมดแล้วเราจะขวายมันแห้งจังหน่อย
อันเพื่อเพื่อหลายๆเด้อพี่แคทว่าซั่นโอ๊ยพี่แคท
มีมีบ่ว่าพี่แขกสิบ่เอา
พี่แคทบ่ไหวแล้วพี่แคท
แต่เค้กก็สิห่อให้อยู่นี่
มึน เจียวแต่เค้ก
น้ำจิ้มก็เอาคือเก่าหลายอย่ามาเว้าหลายเว้าความบ้างผาดแท้มั่นใจสูงหอระฆังวัดแท้น้องบัด
เมืองอีแม่เมืองอีแม่ มันใจสูงหัวละข้างวัดจะเพิ่นมามาตั้งแต่ได้เว้าซื้อขึ้นแขวอยู่เทิงๆนี่ก็ได้จากน้ำเพิ่นด้วยนี่
ใกล้จะได้ละจ้านี่นะคะน้ำพริกไตปลาแห้งๆคั่วมันแห้งนิดนึงค่ะ
สวยค่ะแม่ วิวสวยมาก
โอ้กูสร้างคนไปหมุนกล่องกูได้บ่าย โตอ่อนอัวบ่มีใครเห็นเบื้องหลังในการถ่ายคลิปเด้อขอบอก
โตโอ้ยมาค่ะเขาเข้ามาโตอ้วนๆนี่เด้อนี่แม่ถ่ายคลิปนี่ อีแม่เพิ่นถ่ายคลิปมึงสิล่ะนี่อีแม่
อืมตั้งกล้องไว้หันคนเว้านี่
หอมมานำหอมมานำ
แซ่บอีหลีเด้อค่ะแซ่บอีหลีเด้อค่ะขอบอก
แซ่บจ้าแซ่บอันนี้ confirm
เนี่ยดูดูหน้าตาเลยค่ะ พอดีมีเพื่อนดีนะคะเขามาจากพัทลุงเขาเอามาให้ค่ะ
ไตปลาบ่แม่
ไอ้น้ำเอ่อพริกแกง พริกแกงไก่ไตปลาเลย
อือหือ
ถ้าตัวแต่แต่แต่ว่าตัวไตปลานี่ซื้ออยู่เมืองเอ่อซื้ออยู่นี่แหละเขาใส่ขวดมาขายแต่ว่าตัวพริกแกงอะมันเด็ดที่เครื่องเอ่อเครื่องแกงอะค่ะที่จริงไม่น้อยก็ตำได้อยู่นะคะแต่ว่านี่พอดีหมู่ให้มากก็บ่อยากสะ
คลุกกับคลุกกับข้าวสวยเนาะ
ว้ายไข่แจ่ว
แซ่บ
จบผักสดบัดนี้เว้ยสุดยอด
เออ แล้วสัตว์
พอแล้วค่ะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะตักใส่จานให้ดูนะคะเสร็จแล้วนะคะสำหรับน้ำพริกไตปลาคั่วแห้งเนาะค่ะเห็นไหมคะ
อันนี้ก็แล้ว
เมนูง่ายๆสไตล์บ้านๆน้ำพริกไตปลาที่ได้สำเร็จมาจากเพื่อนเนาะค่ะก็ซื้อไตปลากระป๋องนะคะมาต้มแล้วก็ปรุงก็ไม่ได้ใส่หยังหลายค่ะใส่แค่รสดีก็เกลือแค่นั้นเองเพราะว่ามันแซ่บแม่น้อยคิดว่า เอ่อมันเด็ดอยู่ที่น้ำเอ่อเขาเรียกหยังอ่ะมันเด็ดอยู่ที่ อยู่ที่เครื่องแกงเนาะค่ะแต่ว่าแม่น้อยก็เพิ่มพริกป่นลงไปอีกเพราะว่าพริกมันบ่เผ็ดนะคะก็นี่ค่ะก็ได้แล้วเรียบร้อยนะคะลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะสำหรับ สูตรในการทำ เอ่อเครื่องแกงของพริกไตปลาเนี่ยน่าจะหากันได้ใน Google เนาะจ้ะที่แรกว่าจะตำนั่นแหละที่นี่หมู่เพิ่นเข้าไปเมืองไทยแล้วก็เอามาฝาก แม่น้อยก็บ่อยากให้เสียน้ำใจเนาะแล้วก็บ่อยากเสียของแม่น้อยก็เลยมาผัดนะคะทำเป็นน้ำพริกไตปลาแห้งใส่กระป๋องไว้อย่างนี้อยากกินยังไงเมื่อไหร่เราก็หยิบมากินได้เนาะค่ะแล้วแม่น้อยก็จะเอาใส่ช่องฟรีซไว้นะคะให้มันเย็นแล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้แล้วก็เวลาอยากกินก็ออกมาไว้ข้างนอกก็กลับมาคุณภาพเหมือนเดิมคือเก่านะคะลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีจ้าด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ